Virtual Hospital ก็จะเป็นโรงพยาบาลเสมือน โดยที่คนไข้เนี่ยอยู่ที่บ้าน แต่ว่าเหมือนมารับบริการในโรงพยาบาลเลย ก็จะต้องผ่านการทำบัตรตรวจสอบสิทธิ์ พบพยาบาล คัดกรอง พบแพทย์ รวมถึงรับยา แล้วก็สามารถเจาะเลือดโดยการใช้เครือข่ายของเราไปเจาะเลือดที่บ้าน สามารถรายงานผลได้ แต่ว่าทุกอย่างก็คือทำผ่านออนไลน์หมดเลยค่ะ สิ่งที่คนไข้ต้องทำก็คือเราจะมี QR code ซึ่งเราประชาสัมพันธ์ไปในหลายช่องทาง สามารถสแกน QR code แล้วก็สามารถพูดคุยกับแอดมินได้เลย แล้วก็พบแพทย์ได้เลยค่ะ ทุกอย่างก็คือเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยจะจัดการให้หมดเลยค่ะ ถ้าคุณหมอสั่งยาเนี่ยสามารถที่จะรับยาได้หลายช่องทางค่ะ ทั้งส่งไปรษณีย์ไปที่บ้าน หรือคนไข้อาจจะมารับเองที่โรงพยาบาล หรือให้ Messenger มารับได้ค่ะ ถ้าผู้ป่วยมีภาวะที่เราต้องมอนิเตอร์ต่อเนื่องนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์ในการดูแล แล้วก็อุปกรณ์ในการมอนิเตอร์เนี่ยให้คนไข้กลับบ้านไป ซึ่งคนไข้สามารถมอนิเตอร์ตัวเองนะคะ แล้วก็ report มา ก็จะมีคุณหมอ คุณพยาบาล นักวิชาการสาธารณสุขช่วยในการดูแลต่อเนื่อง จนกว่าคนไข้จะหาย เสมือนผู้ป่วยในค่ะ คนไข้ที่เหมาะสมเนี่ยก็จะเป็นคนไข้ที่อาการไม่รุนแรง ไม่ใช่คนไข้ที่มีอาการฉุกเฉิน ซึ่ง Virtual Hospital เนี่ยก็จะเหมาะสมอย่างยิ่งกับคนไข้ที่เป็นผู้สูงอายุ คนไข้ติดเตียง หรือว่ามีภาวะทุพพลภาพ ซึ่งอาจจะไม่สะดวกในการเดินทางมาโรงพยาบาลค่ะ
หลังจากที่เปิดให้บริการ Virtual Hospital นะคะ จะเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะว่าผู้ป่วยที่มารับบริการที่โรงพยาบาลมีจำนวนน้อยลงอย่างชัดเจน สามารถลดความแออัดให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
เคยใช้บริการ Virtual Hospital ที่โรงพยาบาลราชวิถี 2-3 ครั้งแล้วค่ะ ค่ะ ปกติก็จะเป็นคนไข้ของประกันสังคมนะคะสิทธิ์อยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีค่ะ ชื่นชอบมากๆเลยนะคะ ที่มาใช้บริการเพราะว่าประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง แล้วก็ประหยัดเวลานะคะ สามารถที่จะคุยออนไลน์ผ่านระบบกับคุณหมอได้เลยนะคะ สอบถามอาการเบื้องต้นได้เลยค่ะ สามารถที่จะชำระเงินออนไลน์ได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากเลย แล้วก็สามารถรับยาด้วยวิธีไปรษณีย์แล้วก็ผ่าน Grab แล้วก็ให้ญาติมารับที่โรงพยาบาลได้เลยค่ะ สะดวกรวดเร็วมากๆเลยค่ะ